โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้พา ล้านล้านเนาะพาล้านล้าน มามาจากภูเก็ตเนาะ นี่มาจากไหนเนาะ
ภูเก็ต
ภูเก็ตเนาะชื่ออะไร
อาทิตย์
อาทิตย์ อาข้ามมาไกลเลย นี่ นายยิบด้วยนายยิบนายยิบมา อ่าน้องนายยิบ <laughs> นี่อ่าวันนี้มาก้าวกรองกับอาทิตย์สักทีเดียว
เดินวน
อ่ามีโอกาสดีเนาะคนนี้มาจากไหนนะ
นคร
นครซี่คนนี้มาจากไหน
ภูเก็ต
ภูเก็ตนี่พูดอังกฤษได้ไหมมาจากภูเก็ต <laughs> อ่าไม่ค่อยได้เนาะพูดได้ตอนอยู่ภูเก็ตเนาะ
รัน นี่คอยได้ วิ่งนี่ นี่
นี่
เฮ้ยมุดไม่ได้
อ่ะ มุ่นไปอีกเลย อ่า เอา
ผมว่าแล้ว
ตัวอะไรรู้ไหม
พอซุ่มบางได้ไหม
นี่ โอเค อ่า
ไปเจอแล้วนายยิบเหรอ
ให้ ให้ให้ตามไปดูว่าเสืออะไรนะ
ก็ไม่ได้อยู่ชีวิต
นี่
เราข้ามมาที่เซเว่นแล้ว
ตอนนี้เข้ามา
เซเว่น ที่อื่น
นี่
ไปอาคณาไม่จ้ะ
ร้านสะดวกซื้อแต่ไม่ใช่เซเว่นนะ
โอ้ที่ที่มันเป็นไฟแดงมันมัน
เอาตามไปดูอายิบจะซื้ออะไรวันนี้ นี่
เพราะว่าเดินวนทำอะไรนายยิบได้เลย
<laughs> โนขนมอยู่ด้านหน้า นี่นี่นี่
ยืนชิบลงปั้ง
อืม
ได้ป้าเป่าเลยลองลองเป่าได้ไหม ลอง
ในสิ่งเล็กได้อะไรสิ่งเล็ก
นี่ได้ไข่ไดโนเสาร์สิ
นี่ แค่ได้หน่อยอีกคนหนึ่งได้อะไรจ้ะ
ร้อนหรือเปล่า
พอน้องอาทิตย์กับน้องนายยิบมาซื้อขนมเนาะ <laughs> ตอนนี้เดินเวียนไล่รอบแล้วเนาะ ไปไหนแหละ อ๋อนึกว่าให้ไปไหน
มาดูนี่
ในได้อะไรกี่อย่างแล้ว
ดูนี่เลย โอ้โห
นี่ตรงนี้มีอะไร
โอ๊ะบัตร
<laughs> เอาไปไปเอาขนมไป
ไปไปจ้า
นี่ เออเอาไหมไอศครีม
ไม่เอาเหรอ
เอาไหม
ไม่เอาเหรอเฮ้ย อะไร จะสิบบาท กี่บาทวะ
นี่
กี่บาทอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะยี่สิบ
อันนี้กี่บาทนี่กี่บาท สี่สิบ
ยี่สิบ
โอเคเอานี่
ยี่สิบ
พอไหมร้อยหนึ่งพอไหม
มีสามสิบวันก็
แต่เดียวให้ไปหนึ่งร้อยถึงไปสี่ขนมทั้งหมดรวมเป็น
หนึ่งร้อยสามสิบหนึ่งร้อยสามสิบ
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสองค่ะนมหนึ่งร้อยสิบสอง ไปเสร็จภารกิจเนาะ <laughs> ให้ตังไปหนึ่งร้อยไปซื้อขนมซื้อมาร้อยสิบสองบาทนะ
ฟัง
เดินไปสิบสองบาท โอเค